ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมากันอีกเรื่องหนึ่งครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องเศร้านะครับของผู้ป่วยนะครับเมื่อจะต้องขับรถมานะครับที่โรงพยาบาลตามนัดหมายครับกับเหตุการณ์นี้ครับอดีตสจนะครับประจวบคีรีขันธ์ได้ควบปาเจโร่นะครับแล้วก็หลับในพุ่งชนกับบาริเออร์นะครับจนกระทั่งรถเนี่ยพลิกคว่ำนะครับดับคาที่เลยทีเดียวนะครับขณะที่ขับรถมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครมาหาหมอตามนัดที่โรงพยาบาลรามาธิบดีภรรยาเชื่อครับว่าสามีอ่อนเพลียจากการขับรถทางไกลนะครับจึงเกิดอาการวูบนั่นเองเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันนี้ครับเวลาประมาณสักหกนาฬิกาทางด้านพันตำรวจโทบุญช่วยร่วมสมัครนะครับสารวัตรสอบสวนของสน.บางมดได้รับแจ้งเหตุรถชนบาริเออร์นะครับแล้วก็มีการพลิกคว่ำจนกระทั่งทำให้มีผู้เสียชีวิตบริเวณถนนพระรามสองขาเข้าช่องทางด่วนหน้าซอยสามสิบสองแขวงบางมดเขตจอมทองกรุงเทพมหานครจึงจะเดินทางไปตรวจสอบพร้อมด้วยแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลศิริราชและก็อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยของมูลนิธิป่อเต็กตึงที่เกิดเหตุนะครับเป็นถนนสี่เลนพบรถนะครับยนต์ยี่ห้อมิตซูบิชิรุ่นปาเจโร่สปอร์ตสีดำในสภาพต้องบอกอย่างนี้ครับว่าด้านหน้าซ้ายนั้นถูกเฉี่ยวชนกับบาริเออร์คอนกรีตนะครับบริเวณข้างทางจนกระทำให้รถนั้นพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้าเหตุการณ์นี้นะครับก็แหมต้องบอกว่าก็ทำให้การจราจรนะติดขัดในช่วงแรกเลยทีเดียวนะครับเบื้องต้นครับได้พบร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่บริเวณเบาะของคนขับหนึ่งรายทราบชื่อต่อมาชื่อนายปะติ นะครับปากิตินะครับอายุห้าสิบห้าปีอดีตสจ ประจวบคีรีขันธ์และก็เป็นอดีตนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สวมเสื้อนะครับลายสก๊อตแขนสั้นกางเกงสแล็กขายาวสีดำครับ และที่บริเวณนะครับจากการตรวจสอบที่บริเวณหน้าผากเนี่ยมีบาดแผลฉกรรจ์นะครับจากแรงกระแทกหนึ่งแห่งเบื้องต้นนะครับก็ได้มอบร่างให้กับทางนิติเวชนะครับเพื่อนำไปผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการตายอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งสอบสวนนะครับนางนะครับสุนันทาอายุห้าสิบสองปีซึ่งเป็น เป็นภรรยาและก็นั่งมาด้วยกันนะครับก็บอกอย่างนี้ครับว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายนะครับกำลังจะเดินทางไปพบแพทย์ตามนัดหมายก็ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีเพื่อรักษาอาการนะครับสภาวะไตเสื่อมนะครับโดยที่ เจ้าคนเสียเนี่ยนะครับได้ขับรถมาจากจังหวัดสมุทรสงครามนะครับแล้วก็ทำหน้าที่นะครับกำลังที่จะมุ่งหน้าเนี่ยขึ้นไปบนทางด่วนนะครับของพระรามสองซึ่งระหว่างนั้นตนเองก็เผลอหลับไปนะครับแต่ว่าคาดนะครับเข็มขัดนิรภัยเอาไว้ส่วนปกติแล้วนะครับผู้ตายเนี่ยปกตินะครับจะเป็นคนขับรถและก็มีการคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งเลยเช่นเดียวกันนะครับ จนกระทั่งจู่ๆครับนี่ถ้าท่านเห็นภาพแล้วนะโอ้โหเนี่ยซัดเข้าไปอย่างนี้นะครับโคมตามภาพวงจรปิดเลยนะจนกระทั่งจู่ๆเนี่ยตนเองก็ตกใจตื่นนะครับเมื่อมารู้สึกตัวอีกทีเนี่ยรถเนี่ยด้านกระแทกนะครับด้านซ้ายนะครับอย่างรุนแรงแล้วก็มีการไหลนะครับและจนกระทั่งทำให้รถนั้นพลิกคว่ำตอนนั้นนะครับตนเองก็รวบรวมสตินะครับก็พบว่านายปฏิกิติเนี่ยนะนายปะกิติเนี่ยนะครับหมดสตินะครับไปแล้วนะครับจนกระทั่งมีอาสาสมัครกู้ภัยเนี่ยนะครับได้เข้ามาช่วยเหลือและก็นำร่างแล้วก็นำตนเนี่ยนะครับของกับสามีเนี่ยออกจากรถนะครับโดยเชื่อว่านะครับเจ้าตัวเนี่ยน่าจะเกิดจากอาการอ่อนเพลียจากการขับรถไกลแล้วก็เกิดอาการวูบหลับไปทางด้านพนักงานสอบสวนนะครับได้มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดบนถนนพระรามสองขาเข้านะครับก็พบว่านะคนตายรถผู้ตายเนี่ยนะครับได้ขับมาแล้วก็เปิดไฟผ่าหมากขณะที่ขับมาก็สายไปสายมานะครับคาดว่าในระหว่างนั้น เกิดอาการหลับในนั่นเองจากนั้นครับรถก็ได้กระแทกเข้านะครับในช่องทางซ้ายและก็เบียดกับบาริเออร์นะครับแท่งปูนเนี่ยจนกระทั่งรถคันนี้นะครับต้องบอกว่ากระเด็นออกมาด้วยความแรงแล้วก็พลิกคว่ำล้อชี้ฟ้าเลยขณะที่รถของชาวบ้านนะครับคันอื่นๆเนี่ยเบรกนะครับต้องบอกว่าแหมหยุดกันได้ทันทุกคันเลยนะครับนี่จึงไม่เกิดเหตุนะครับหรือว่าไม่เกิดอุบัติเหตุซับซ้อนนั่นเองหลังจากนั้นนะครับก็ได้นำรถนะลากขึ้นมาแล้วก็เอารถของผู้ตายเนี่ยไปเก็บไว้ที่โรงพักนะครับหลังจากนี้นะครับก็ต้องรอการพิสูจน์นะครับของทางด้านแพทย์ก่อนให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับหลังจากนั้นจึงจะติดต่อให้ญาติเนี่ยมานำศพนะครับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีนะครับกับเหตุการณ์นี้ท่านผู้ชมครับบางทีเราก็รู้นะอาการนะครับ ไตเนี่ยมันมีเนี่ยดูภาพแล้วนะครับรถเนี่ยวิ่งมาแล้วก็สายๆอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะ นะครับจะเห็นเลยว่าเนี่ยเนี่ยนะครับพอกระแทกเข้าไปเนี่ยความแรงด้วยนะครับระหว่างนั้นนะครับก็ทำให้ แม่ผู้เสียชีวิตนะตรงนั้นเลยก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วยนะครับกับครอบครัวด้วยอ้าวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
แล้วก็หาหมอ
อ๋อเอาแล้วเขาเป็นคนขับเอง
ใช่
แล้วเขาวูบหรือยังไง
พี่ไม่รู้ว่าเขาวูบหรือเปล่าแต่พี่รู้สึกตัวอีกที มันไปกระแทกข้างซ้ายอ่ะ
อ๋อคือไปกระแทกด้านซ้าย ส่วนพี่เองพี่ก็หลับหรือไง
ไม่ค่ะพี่ก็ตื่นอยู่ไม่ได้หลับ
อ๋อ แต่ปลุกเขาไม่ไม่รู้เรื่องเหรอ
เขาอะคว่ำแล้วเขาก็อยู่กับรถเลยแล้วพี่ก็สะกิดเขาเขาก็ไม่ตื่น ตอนที่เขา
อ๋อ
รถนอนแบบนี้แล้วอะค่ะ
อันนี้พี่มาจากไหนเนี่ย
สมุทรสาคร
จะไปไหนครับเนี่ย
จะไปกรุงเทพค่ะ
ไปไปที่
จะไปหาหมอที่โรงพยาบาลรามา
ไปหาหมอ ก็คือของอาการของเขาเอง
ใช่ใช่มีหมอเนี่ย
เขาเป็นโรคอะไรอ่ะ
ไตเสื่อม
ไตเสื่อม
ภาวะไตเสื่อม
อ๋อ
แต่ก็อยู่ช่วงหาหมอเริ่มต้น
อ๋อ อันนี้มาจากสมุทรสาครจะไปโรงพยาบาลอะไรอ่ะหรือเนี่ย
รามา